ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาตกที่ ประตูเริงราง เบ็ดวันนี้ก็เบ็ดมาครับ หกคันเจ็ดคันเล็กๆคันนึงครับ ก็มาตกหมาย เหนือประตูน้ำเริงรางขึ้นมาหน่อย ข้างบนประตูน้ำเริงรางครับข้างบน ก็คอยดูครับว่ามันจะหมานหรือไม่หมานครับติดตามชมครับ ครับผมผมจะ โยนเหยื่อแล้วครับโยนเป็นเบ็ดแล้วครับโยนเบ็ดแล้วกันครับ ครับเบี่ยงเบี่ยงไปเสร็จสับเรียบร้อย ค่อนข้างจะมืดนิดหน่อย ดูเหมือนว่าฝนจะตกครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ ปลาอะไรตะกกเล็กหรือเปล่า มันหมาครับ ปลาขาวน้อยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ โอเคเอาครับ เห็นไม่รู้มืดหน่อย มันมาครับ มันมาครับตัวไม่ใหญ่เลย ปลาตัวนี้ ได้ตัวครับปลากระมัง ครับผมเห็นบ่มั้ง ใช้โอเคครับ หมายนี้ได้แค่สามตัวเองครับตัวเล็กๆ ครับเดี๋ยวย้ายหมายครับดูหมายนี้เลยครับดูปลาครับ ครับหมาย ไปย้ายขึ้นมาที่เก่าครับทีนี้เคยได้ปลา โอ้ครับ ครับผม มีขึ้นครับ ไม่รู้ปลาอะไร ตัวไม่ใหญ่น่าจะเป็นเทโพ ตัวเล็กขึ้นขาวๆเลยครับ ผม ดูปลาผมเนี่ย ได้ตัวเล็กๆเองครับเปลี่ยนไม้ไหมครับ นะครับได้สี่ตัวครับ นะครับ ปลากระมังครับสองตัวแล้วก็ปลากระสูบตัวเล็กสองตัวครับ ปลาสร้อยหนึ่งตัว ปลาสร้อยหนึ่งตัวครับแล้วปลากระสูบหนึ่งตัว กระสูบแล้วตะโกก ครับผมตะโกกครับตะโกกตะโกกหนึ่งตัว ครับ ใช่เลยครับ ว่าหมายก็สวยนะครับนะครับ แต่ไม่กินเลยครับได้ตัวเล็กๆครับเปลี่ยนหมายใหม่ครับ ครับผม ครับเปลี่ยนที่ใหม่ครับ เก็บเบ็ดแล้วครับผมเก็บเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ใหม่ครับ เอามุ้งมาด้วยครับ หลักกุ้งครับ ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับขับรถก่อนครับ ไม่อยู่ครับหลุด ครับนี่ตัวครับมีลุ้น นี่มาตกสะพาน ชลประทานยี่สิบเจ็ดครับ ครับผมมาตกสะพานชลประทานยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้ก็ได้สองตัวครับสองแต้มปลากระมังตัวเล็กๆพอดีผมไม่ได้ถ่ายไม่ได้ตั้งกล้องครับ หัวจะลงเบ็ดย้ายมาที่ ที่ประตูเรืองรางมา ครับผม ก็ลองมาตรงนี้ดูครับสัก ห้าโมงเย็นก็กลับแล้ว ครับผม ติดตามดูครับว่าจะหมาไม่หมาครับ ตกเบ็ด ของธรรมชาติครับ สะพาน ชลประทานยี่สิบเจ็ดครับ เอ่อรถวิ่งครับ เสียงดังหน่อยครับรบกวน แต่ก็ไม่เป็นไรครับธรรมชาติครับ ก็มาตั้งแต่ครึ่งวันมวยตกทางนู้นอยู่ก็ไม่กินก็ย้ายมาที่นี่ ครับผมปลาก็ไม่ได้ได้มากี่ตัวเองครับ ครับผม ตามลุ้นครับ หมายสองก็ไม่กินครับได้สองตัว เล็กๆ ตรงคลองธรรมชาติครับ ชลประทาน ตรงนี้ก็เป็นสะพานเอ่อชลประทานครับตั้งมาที่เก่าหน่อยเดียวครับตรงที่ผมตก ไม่ไกล ก็ไม่รู้จะไปตกที่ไหนครับ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดงานของผม ก็ มาตกแค่ครึ่งวัน เดี๋ยวกลับแล้วครับ สี่โมงแล้วเหลือ ชั่วโมง ปลาก็ได้นี่ สองสี่ หกตัวครับเนี่ยหกตัวเล็กๆเอาครับไม่เปลี่ยนไม่ไม่ปล่อยครับไม่ทิ้ง เอาครับเดี๋ยวไปย่างย่างกินครับ ครับเดี๋ยวก็ไม่เก็บกินเลยครับ ย้ายหมายมันก็ไม่กินครับ เงียบเลยครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดกันครับเก็บเบ็ดกลับพอแค่นี้จบ <laughs> เงียบจริงๆครับ เมื่อกี้เขาลงตะข่ายไปได้เยอะเหมือนกัน ล่องตะข่ายตามคลองแล้ว ปลาไม่กินนะครับก็ เอา เขาก็หากินของเขาครับ ได้ไม่ได้นะครับ ครับผมนี่ก็ครับ ครับ ครับผมเก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับ ก็ปลาก็ พอครับตั้งพระเจ้าเลยนะ ปลาก็ได้ประมาณสามสี่ตัวเล็กๆครับ ที่ถ่ายให้ดูครับ ครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับว่าปลาเล็กที่ขนาด ไม่ปล่อยครับ ก็ได้ประมาณสามสี่ตัวครับปลาครับผมเดี๋ยวดูครับปลาตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ ได้ก็ หกตัวครับหกตัวเล็กๆก็จะไปย่างนี้ครับปล่อยก็น่าจะตายครับ ผม หงายท้องแล้วครับ ครับผม แค่นี้นะครับดูสมัยครับ ครับผม แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะครับอ่าวันนี้เอารถยนต์มา ผมจอดบนนะครับ ผม ครับหมาย ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ปลาครับ ตกมามากลางวันเลยครับ ผมไม่ทิ้งครับ เนี่ยครับหกตัวครับ หกตัว แต่นี่มันมาไงก็ไม่รู้เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย เพราะมันติดเบ็ดมาผมจะปล่อยมันก็ กลัวมันตาย ก็เลยมาย่างไปเลยครับ นี่ครับ ใส่เกลือครับย่างใส่เกลือเกล็ดไม่ต้องเอาออกครับ เกล็ดไม่ถอดแหวะแต่ท้อง เอาแต่ขี้ออกครับ เกล็ดคีบแม่ออกครับ นี่ครับ ตาเกลือแล้วก็โอ้โหสุดยอดเลยครับกินก็ นี่ครับกินข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนะครับ
ครับวันนี้ผม
เมื่อเช้านึ่ง
นึ่งข้าวเหนียว
กินจะหมดแล้วครับเหลือแค่นี้
ไปตกเบ็ด
นะครับ ช่วงเย็น ถ่ายปลา ตกเบ็ดมาก็ถ่ายปลาครับ นี่ฮะ โอ้ย กินข้าวเหนียวเออแซ่บเลย ยอด หนึ่งเมื่อเช้านะครับข้าวเหนียวนี่หนึ่งหนึ่งเมื่อเช้าครับใส่ถุงไว้ กินง่ายๆครับ ไม่ <coughs> ต้องล้วงไม่ต้องจก นะใส่ถุงไว้ครับ แต่เมื่อเช้านี้ผมก็เอาไปกินที่ตกเบ็ด ผมลืมถ่ายให้ดูครับตอนกิน ไม่ใช่เมื่อเช้าเลย เมื่อตอนบ่ายตอนบ่ายบ่ายๆกว่าๆผมก็กินนั่งกินอยู่ผมไม่ได้ถ่ายตอนผมเก็บเบ็ดเสร็จ เป็นหมาย นี่ครับ <coughs> สองหมายครับตกเบ็ดสองหมายได้ปลามาแค่นี้ครับ ปลาไม่กินเบ็ดเลยครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ว่างจากงานเสร็จธุระผมจะเข้าไปติดตามครับ นานๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ทำงานด้วย ก็บางวันก็โอ้โหไม่มีเวลาเลยครับ ทำทั้งวัน กะกลางวันก็ทำทั้งวันครับ กลางคืนก็ทำทั้งคืนครับ ออกมาบางทีผมก็ออกกะมาผมก็ง่วงนอนครับ ง่วงนอนแล้วก็ กดเข้าไปดูบางทีก็ผมก็เผลอหลับไปครับ เลยไม่ได้คอมเมนต์ไม่อะไรบอกแล้วก็ต้องกลับมาดูใหม่ อีกรอบครับตื่นมา <laughs> ครับผม แสนทรมานเนาะ ทรหดจริงๆครับออกกะมาก็เหนื่อยก็ง่วงนอน ครับผม พยายามครับผมพยายามจะติดตามเพื่อนๆทุกคนครับ แต่บางครั้งก็ต้องนานหน่อยนะครับ ก็ต้องเห็นใจกันด้วยครับครับผม ครับ นี่ครับ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ ถึงจะนานก็ไม่เป็นไรนะครับกินช่วงนานก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าช่วงผมติดงานอยู่ ก็เลยนานหน่อย ก็ไม่ค่อยได้ตกเบ็ดสักเท่าไหร่ ผมก็พยายามหาคลิปอื่นลงบ้าง ครับเผื่อได้เพื่อนๆได้ดูว่า ผมก็ยัง ทำคลิปอยู่ครับ <coughs> ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ซับสไครบ์ คอมเมนต์ นะครับผมขอบคุณมากครับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา กดถูกใจ และความเอ่ออะไรคอมเมนต์ดีๆให้กับผม ผมก็ขอขอบคุณมากๆครับก็ไม่รู้จะ พูดว่ายังไงครับได้แต่บอกว่าขอบคุณครับผม ดอกไม้ครับ สวยครับ ดอกอะไรเอ่ยครับ ดอกกล้วยไม้ดอกอะไรเนี่ยสวยงามจังเลยครับ